รถใช้งานดีอึดถึกทนมาพร้อมความคุ้มค่าความสปอร์ตหรูหราจัดมาให้แล้วในคันนี้เลยนะคะ กับ Toyota Camry 2.0G ค่ะ มาในปี 2021 กับบอดี้สีขาวมุกหล่อๆเลย ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นคุณพี่ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะคะภายในสวยกริบรถยังไม่ได้เก็บงานนี่คือสภาพแรกเข้าของบริษัทเพชรยนต์รายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างราคาอยู่ที่เท่าไหร่ชมคลิปนี้ให้จบค่ะ รับรองได้ไปคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนคุณพี่ขาเดี๋ยวเราไปรับชม ในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นำเสนอรถหน่วยงานประวัติศูนย์อีกหนึ่งคันแล้วนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับพี่ๆที่ได้ไปนะคะจัดมาให้ดูอย่างต่อเนื่องเลยกับ Toyota Camry 2.0G มากับบอดี้สีขาวมุกนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วคันนี้เป็นตัวเบนซินล้วนนั่นเองนะคะ กับราคา 779,000 บาท ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น รถปี 2021 ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก Camry ไม่ควรพลาดเลยนะคะ อีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดรอบคันได้เลยกับคันนี้ว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์แค่ไหนบ้าง มาเริ่มดูนะคะในส่วนของรายละเอียด มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้าสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพกันชนเนี่ยนะคะอาจจะมีริ้วรอยถลอกนิดนึงนะคะ ตามอายุการใช้งานของตัวรถเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะมีมาให้สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวอยู่สภาพเดิม กันชนนะคะมีริ้วรอยเล็กน้อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นี่เลยนะคะ มีตรงนี้เก็บงานเพิ่มเติม ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light LED มีมาให้แล้วจากโรงงานไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานเช่นเดียวกัน รอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยลักยิ้มนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ บอกกันเลยว่าตัวรถสวยคุ้มประหยัดแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ กับ Toyota Camry มือ2นะคะมากับบอดี้สีขาวแนะนำเลยคันนี้ ได้รถปี 2021 ไปใช้งานด้วยนะคะบอดี้โครงสร้างสวยเดิมเลย แล้วก็โป่งซุ้มล้อนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ รอยต่อเรียบเนียนโป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาได้แม็กอลลอยเดิมโรงงานมาให้แล้วนะคะขอบ 16 ยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยสำหรับตัวนี้นะคะ สวยๆ เดิมๆ โป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยช้ำเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสัน สีนะคะ เดิมไม่มีผิดเพี้ยน ด้านข้างตัวรถไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยสภาพเดิมแบบนี้ กระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าแล้วมือเปิดเป็นสีโครเมียมด้วยนะคะกระจกมองข้างได้เป็นในส่วนของสีขาวเดิมเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะคุมโทนด้วยสีดำนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้แล้วคอนโซลกลางอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะไม่มีริ้วรอยนะคะตัว ถลอกนะคะตัวเบาะไม่มีริ้วรอยย่นเลยนี่ ไมล์ 95,000 โลเท่านั้นนะคะ แล้วต้องบอกเลยว่าตัวรถสวยเดิมแน่นอน โครงสร้างนะคะเสาบีน็อตเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวแผ่นเพจวันเดือนปีผลิต ตรงกับสำเนารถเลยนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพเดิมภายในกว้างสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้ หลังคาไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คอนโซลมาพร้อมความหรูหราความสปอร์ต ลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่สภาพเดิม ซอกประตูนะคะ ตัวน็อตเมคอาร์คนะคะ ไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลย เดิมโรงงานค่ะนี่สวยๆนะคะนี่คือสภาพแรกเข้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ รถไม่มีตำหนิเลยเหลี่ยมสันนะคะ หรือว่ากระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วย ภายในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีริ้วรอยนะคะย่นโครงสร้างภายในสภาพสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็เสาบีนะคะน็อตเดิมโรงงานเลย เรียงลงมาสภาพสวยนะคะ แผงประตูก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันม่านด้านหลังมีมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้เลยเหลี่ยมสันรอบคันสวยตัวสีไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลยนะคะ เป็นรถที่ใช้งานดีแล้วก็ที่สำคัญได้ปี 2021 มาด้วยนะคะใครมองหาสเปคนี้อยู่นะจัดได้เลยกับทะเบียน 3 ตัวสวยๆ 720 คันนี้นะคะ ด้านหลังตัวรถดีไซน์ในส่วนของไฟท้ายเดิมโรงงาน เซ็นเซอร์กะระยะมีติดตั้งมาให้ถึง 4 จุดกันเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายไม่มีร่องรอยการแตกร้าว อยู่สภาพเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะคะสีรอบคันไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะสีเดิมโรงงานนะคะแล้วก็กระจกด้านหลัง part เดิมแล้วนะคะจากโตโยต้าเลย เปิดขึ้นมาในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะอยู่สภาพเดิมค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะอยู่สภาพสวยๆห้อง เก็บสัมภาระกว้างขวางนะคะแล้วก็มีในส่วนของช่องหน้าต่างเล็กๆนะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์ด้วยนี่เลยนะคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยคันนี้รอยซิลิโคนต่างๆ โครงสร้างนะคะ อยู่สภาพเนียนเดิมแบบนี้นะคะน็อตแต่ละจุดไม่มีริ้วรอยช้ำเลย มาพร้อมถาดรองมีมาให้แล้วนะคะ อุปกรณ์ด้านล่าง แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้เดิมจากโรงงานเลยคุณพี่ขาอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีตำหนิจริงๆนะคะ กับรถปี 2020 สีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สีสวยๆ สีขาวมุกหล่อๆโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมโรงงานด้วยนะคะ นี่เลยเหลี่ยมสันด้านข้างกระจกรอบคัน part เดิม ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยตัวเบาะไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะ ซอกประตูก็อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกัน นะคะโอ้โหบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยม่านด้านหลังมีมาให้แล้วแบบนี้เหลี่ยมสันรอบคันสภาพสวยด้วยนะคะ กระจกรอบคันก็อยู่เป็น part เดิม จากโรงงาน เสาบีด้านข้างนะคะน็อตเดิมเลยคุณลูกค้าจ๋านี่นะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์นะคะน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมแบบนี้ภายในสวยหรูออปชั่นจัดเต็มเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะอยู่สภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะนี่คือยังไม่เก็บงานนะ สภาพยังดูแบบสมบูรณ์ นะคะขนาดนี้เลยถ้าเก็บงานคันนี้บอกกันเลยว่าครบจบแน่นอนนะคะมารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะมาพร้อม รับสายนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri มีมาให้นะคะ แล้วก็ไมล์แท้โรงงาน 95,889 กิโลค่ะ คันนี้คือไมล์แท้โรงงานเลยนะมาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลัง Air Auto นะคะ Wireless Charge มีมาให้นะคะ เกียร์ออโต้ นี่เลยที่วางแก้วต่างๆ คอนโซลหน้านะคะ สวยหรูดูแพงดูสปอร์ตมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอน ฟังก์ชันต่างๆนะคะ มีมาให้เดิมจากโรงงาน กล้องถอยหลังนี่เลยกว้างขวางแบบนี้นะคะสามารถใช้งานได้จริง นะอุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ใครมองหาอยู่เนาะรถไว้ใช้งานนะคะรถเก๋งซีดานสุดหรูพร้อมออปชั่นจัดเต็มนะคะ แล้วก็ภายในหรูหราดูสปอร์ตนะมีลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็อยู่สภาพเดิม เบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเบาะเดิมโรงงานด้วยนะคะคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะคะการันตีให้เลย นี่ที่ เซฟเบาะมาให้เพิ่มเติมนะคะที่ปรับกระจกออโต้ central lock มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้การันตีได้เลยว่าโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมา นะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลย นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์หล่อๆแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ด้านหน้าตัวรถเนี่ยไม่มีรอยบุบเลยสีเดิมโรงงานรอบคัน กระจกเดิมโรงงานรอบคัน ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหาแคมรี่มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะอยากแนะนำนะคะกับตัว 2.0G นะคะปี 2021 คันนี้ รถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะกับบอดี้สีขาว สนใจนะคะอยากมาดูรถก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้นุชคัดมาให้อีกหนึ่งคันล็อตนี้มีเข้ามาทั้งหมด 3 คันนะคะและคันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะไมล์95,000ที่เหลือจะเป็นไมล์หลักแสนนะคันนี้ไมล์น้อยสุดกับราคา 779,000 บาทนะคะถ้าสนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ ว่าสภาพยังอยู่สวยเดิมแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ ตัวขนาดตัวเบนซินนะคะ4สูบนะ 2,000 นะคะซีซีแล้วก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนี่นะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม โครงสร้างน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมรอย QC ต่างๆน็อตยึดฝากระโปรงเมคอาร์คแผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ด้วยทั้งหมดเลยนะใครมองหารถเดิมนะคะอยากได้รถคุณภาพเกรด A มาที่เพชรยนต์ได้เลย มีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะและที่สำคัญได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งหมดเลยนะสนใจแบบไหนทักมาได้เลย และลูกค้ามองหา Camry อยู่ นึกถึงเพชรยนต์ที่แรกเลย เพราะเรานะคะไปประมูลรถมาเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะ ใครสนใจรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ หรือว่าจะให้เรานะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ที่มาของรถคันนี้ เราก็มีบริการให้ และไม่พอเท่านั้นนะคะ เรายังมีบริการตรวจรถฟรีนะคะ274 รายการให้คุณลูกค้าด้วย เพื่อความสบายใจยิ่งขึ้นว่ารถของเราเกรด A แน่นอนนะคะสำหรับใครมองหารถมือสองคุณภาพสวยคุณภาพดีเกรด A นะคะ บอกกันเลยว่าคิดถึงเพชรยนต์แล้วก็ติดต่อนุชมาได้เลย ที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะแคมรี่มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ